วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ รีวิวเป็นที่เก็บสกุชชี่นะคะ ที่จริงมันอยู่บนห้องแล้วนะคะ อันนี้เรายกมาเล่นข้างล่างนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันทีละชั้นเลย จะไม่รีวิวทั้งหมดนะ จะรีวิวแบบคร่าวๆนะ มีชั้นเล็กกับชั้นใหญ่ใส่พอนะคะ อันนี้ก็เป็นคุมาโรมีแท็กด้วย ก็ Jumbo Royal Soft นะคะ มันใหญ่นะคะ เลยวางไว้บนนี้คู่กัน ที่จริงอันนี้ก็ใส่ได้นะ แต่เอาวางไว้คู่กันนะคะ นี่ชั้นนี้ ก็พวกของ rare ๆนิดนึงนะ มีเป็นอะไรอะลูซิโอเดพาทิเซียข้าวแก้วกาแฟคิตตี้แบสคูแบสคู ทีเชิ้ตวันพีซแล้วก็พวกคิตตี้ นี่อันนี้เราชอบมากเมเปิลไส้ไหล นะคะ น่ารักมาก เนี่ยเราชอบชิ้นเนี้ย โอเค พอพอพอดูชั้นต่อไปดีกว่า อันนี้เรารีวิวแบบคร่าวๆนะคะ ถ้าเราจะรีวิวคอลเลกชันก็เดี๋ยว ดูอีกทีค่ะ ชั้นต่อไปพวกมีแพ็กเกจหมดเลย นี่ครับเค้ก หัวหมีค่ะ หัวหมีก็มี ก้อนนี้ก็มีนะคะ เป็นหมีเหมือนกัน แล้วก็คุมะ นี่คูชูครีม เอ่อ squeeze toy ก็พวกของ อันนี้ อันนี้ก็คัพเค้กนะคะ แล้วก็เป็นพับสวิตคอลเลกชันนะ พวกของลิปตันนะ มีสี่ลาย แล้วก็สติช นะคะ แล้วก็มีแครกเกอร์อีกอัน นะคะ ก็ไอคัพเค้กอันเก่าของเรานะคะ เราตอนนี้เราแยกออกไปจากคอลเลกชันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแจกกิจกรรมกันดีกว่าเนาะ ครบเก้าร้อยคนนะ เพจชั้นนี้ก็น้อยนิดนะ <coughs> เป็นบิสกิต Hello Kitty มี Fat Cat Cracker โดรายากิ แล้วก็ Vegetable Family นะคะ ต่อไปชุดสุดท้าย ดื้อดึง มีโลมิเนียนนะคะ โลมิเนียนนี่ยังอยู่เลย ทำไมมีนะคะ ก็คิมพับคิตตี้ เฮ้ดูกล่องใหญ่กันดีกว่า เย้โอเคชั้นแรกนะคะอุ้ย ชั้นแรกก็มีพวกของอันเล็กๆนะ มีมินิแพนด้าบัน แซนด์วิช เห็ด อัลปาก้า อุนจิ คัพเค้ก ไอติม กล้วยกับบาสเกตบอลก็อยู่นะ นี่นะคะ มีเต็มเลยนี่ พวกอันเล็กๆนะคะ เอนิฟก็อยู่ เดี๋ยวเอาสองอันนี้ออกไปก่อน พวก brush bun mini bun นะคะ อยู่หมดเลย เย่ ดูช่องนี้ดีกว่า มันจะมีช่องเล็กสองช่องก็ช่องใหญ่สามช่องนะ ช่องนี้เป็นไซส์กลาง ก็มี brush bun นะ medium brush bun medium bun medium แฮมเบอร์เกอร์ medium เมลอน medium panda bun แล้วก็ขนมปังเนยสดนะคะ เอามาให้ดู นี่ค่ะปังเนยสดนะ โอเคเก็บ เก็บ ยัด เก็บ <coughs> โอเค ต่อไปก็มีซาลาเปากับฮะเก๋า ก็ marshmallow bun สองสี สีชมพูเราขายแล้ว ที่จริงอันเก่าเราให้ออมมี่ไปแล้วนะนี่ปลาไทยากิ โรยซอฟแล้วก็เต่าน้อยนะคะ ของแท้นะ ของแท้นะ สังเกตได้ว่ามันตามจะสีเดียวกับพวกซอสราด jumbo panda bun หรือ jumbo brush bun นะคะมันจะของแท้ นะคะชั้นต่อไปดีกว่า เย่ <coughs> อันนี้นะคะของที่เราชอบ panda bun panda bun อันเก่า ก็ jumbo bun นะคะ นี่เห็นเปล่าซอสมันจะสีนี้ สีแบบออกแดงๆนิดนึงนะ นี่หน้าเดียวกันเลยเย่ นี่ jumbo brush bun นี่หน้าเดียวกัน เอ้ย jumbo brush bun jumbo brush bun อันเก่าซึ่งดำมาก ก็โรตีโทส คัปปินะคะ และโดนัท bun แล้วก็เบอร์เกอร์ครัวซอนนะคะ มี tag ด้วย tag ก็ อัดกันแน่นนะคะ เคชั้นต่อไปกันเถิด อันนี้แน่นที่สุดนะคะ มี bucket นี่ ก็มีปังแผ่นสองอัน เอาออกมาให้ดูนิดนึงแล้วกัน โอเค มีปังแผ่น แล้วก็ Kitty Loaf Kitty Loaf นะ มีปังหนอน ก็เป็นมัสคอตเบรโดโดนัท อันนี้สตรอเบอรี่ ไอติม คารองเท้าคาปิแบสคู Kitty Donut รองเท้าคาปิ แล้วก็ไอติมหมีอันนึง เอ้ย ไอติมหมีสองอัน คู่กันเย่ นะคะ <coughs> ก็เก็บเลยนะ เก็บ เก็บ ไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่า ชิ้นสุดท้ายนะคะ เนเดมมันอาจจะกลางๆนิดนึง ก็มีเท้าสกูชี่แผ่นจาก เอฟ ซี นะคะ squeeze toy สีเขียว squeeze toy สีส้ม <coughs> ไก่ออกไข่ สกุชี่ลาย พวกสัตว์นะ เค้ก ก็พวกกากๆนะคะ พวกแบบที่มันเก่าๆแล้วนะคะ ก็จะอัดแน่นกันนะคะ อยู่เลยนะ โอเค <coughs> นี่ก็คือทั้งหมดนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวว่าจะลงคอลเลคชันให้นะยู ยู